ปืนอันไหนอีกปืนเนี่ย
ปืนอันนี้เหรอครับ
เท่มากเลยเนี่ย
อ๋อ ก็ สำหรับใครที่อยากได้ปืนนี้นะครับ
ฟังดีๆฟังดี
ฟังดีๆนะครับ
ติดตามข่าวหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับ
เฮ้ย
นี่
ๆใครที่ได้ปืนกระบอกนี้ไปนะครับผมขอบอกเลยว่าเหมือนได้น้องเฟรมกลับไปนอนกอดที่บ้าน
โอ้โห
เดี๋ยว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 
โอ้โหน้องเฟรมเลย
ได้ปืนของเฟรมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ปืนของเฟรม
ปืนของเฟรม
ช่วยขยายความด้วยครับ
ปืนของเฟรม
ก็ปืนของเฟรมไง
อ๋ออันนี้อันนี้กีตาร์ปืน
เอากีตาร์ปืน
แต่ปืนผมอะ
เออขอเถอะ
ยิงไม่ได้ ปืนผมอะยิงได้อย่างเดียว
อะไรนะ ยิงอะไรอ่ะ
ยิงกระต่าย โอ้ยไม่แป้งไม่แป้งดีใจ ไม่แป้งแล้ว ฉีดน้ำได้ด้วยไม่ใช่
พูดถึง
สิบแปด
เด็กเยาวชนมาดูเยอะแยะวันนี้วันเด็กนะขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ครับ
มาแสดงว่าพูดความจริงครับอ่าพูดถึงความเป็นมาของวงเราหน่อย
ก็เราก็
เดี๋ยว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 
ทำไมอะ
เราเรียกตัวเองว่าโคตรหล่อมาโดยตลอดเคยถามท่านผู้ชมไหมว่าหล่อจริงป่ะ
หล่อแล้ว จริงๆแล้ววงนี้ไม่ได้ชื่อวงโคตรหล่อนะครับ
ชื่ออะไรครับ
จริงๆแล้วชื่อว่าวงมือกีตาร์หล่อนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ มือเบสหล่อกว่าครับผม
อ้าวเฮ้ย
มือกลองหล่อสุดครับ
แสดงว่าผมขี้เหร่สุดใช่ไหม
ยอม
ไม่ยอม ผมก็นึกถึงบรรยากาศในบ้านนะครับที่ได้เล่นดนตรีสนุกๆกันในห้องเล็กๆแต่วันนี้นะครับเราได้มาเวทีระดับประเทศเลย
สุดยอดมาก
จะบอกว่าตอนออกมาครั้งแรกที่มาเล่นนี่แข็งเลยนะครับ
แข็งเลยครับ
แข็งเลยครับ
มือแข็งไหมครับ
อ๋อ
แข็งแข็งหรือเปล่า
ผมสั่นครับ
สั่นเลยเหรอ
ใช่ ก็ คนเยอะครับ ดีใจดีใจดีใจขอบคุณมากนะครับที่รักกันนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเรา เอฟ แปด ทั้ง ยี่สิบสี่ คนหรือว่าจะเป็นวงโคตรหล่อทั้งสามคนไปตลอดด้วยนะครับ
นี่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย
ก็จำได้นะณจุดนั้นนะวงโคตรหล่อพวกเราก็เป็นแค่ วงดนตรีที่แบบ ตั้งกันเล่นๆในบ้าน
เต่าชา
แต่ว่า
ณจุดนี้เนี่ยณจุดนี้เนี่ยจุดนี้
ณ จุดนี้เนี่ยณ
ณจุดนี้เนี่ย
จุดนี้ จ๋า
เราไปกันเถอะ อ้าวเฮ้ย เราก็ต้องปล่อยน้องเฟรมเราให้ตามหานางฟ้าของน้องเฟรมต่อ
โอ้
ณจุดนี้ไง
ไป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 
เคยทำงาน โอ้ เหงาจังเลย